มึงให้ขับรถมาร้อยโลเพื่อมาขนเก้าอี้สองตัว
มึงส่ง มึงส่งเคอรี่ไปก็ได้เนี่ย
เฮ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Oz นะครับแหมวันนี้รู้ไหมอ่ะรู้ตั้งแต่หน้าปกกันละรู้ตั้งแต่ชื่อคลิปกันละผมจะย้ายบ้านอีกแล้ว ต้องไปอยู่บ้านเยอะอีกแล้ว คราวนี้น่าจะไปอยู่นานเลยแหละนะ เพราะว่า มีจุดประสงค์ด้านการ คิดว่านะ คิดว่ากะจะเพิ่มคลิป Ozrealman อย่างเงี้ย มันก็เลยต้องไปอยู่นู่น เพราะว่าสมาชิกเขาอยู่นู่นกันนะ เราก็เลยต้องตามไปนะ สมาชิกส่วนใหญ่เขาอยู่นู่นกัน ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มเก็บของละ แต่ครั้งนี้อาจจะไม่ได้ขนเยอะเท่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วมันจะมีโต๊ะ มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้เราไม่เอาโต๊ะไปแล้ว เราซื้อโต๊ะใหม่มาแล้ว แล้วก็ทำห้องเยลเป็นใหม่แล้วนะ ตั้งแต่โดนพ่นสีอ่ะ แล้วก็ทำใหม่แล้วตอนนี้ ตอนนี้นี่อย่างการโรงแรมห้าดาวไก่ย่างนะครับ สวยมาก น่าอยู่เลยแหละ เตียงตู้อะไรก็ซื้อใหม่หมดนะ เป็นห้องใหม่แหละ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เดี๋ยวรอคอนวอยมาขนของก่อน มาเนี่ย ตอนนี้ขนกระเป๋าไปก่อนสองใบละ อันนี้เสื้อผ้าอย่างเดียวนะ เสื้อผ้านิดนึง เอาแค่พอใส่อะแล้วก็เดี๋ยวต้องมีพวกกีตงกีตาร์ก็ต้องเอาไปหน่อย แล้วก็มีโอดินแวร์ก็ต้องเอาไป จะได้แพ็คขายถ้าเวลามีคนสั่ง โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย กล้องตัวนี้ก็ต้องเอาไป กล้องเทพกล้องเทพ อี โอ เอส อาร์ พี นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมกูไม่ใช้กล้องนี้ถ่ายวะ เออ นั่นน่ะสิ ใหม่ก็ใหม่กว่าดีก็ดีกว่า อ่า ตอนนี้เราก็เก็บของรอรถกระบะอย่างเดียวนะครับ เก็บของหมดแล้ว เป็นไงดีใจไหมจะได้กลับบ้าน ไม่ดีใจเหรอ
ปวดหัว
ได้กลับไปอยู่บ้านเลยนะ ความฝันของตัวนะ
ฝันบ้า
อ้าว อยากกลับไปอยู่กับพ่อแม่ไง
ไม่อยากอยู่กับไอ้
เรามาขนของอยู่เนี่ย เรื่องมากอีก มีปูจะกิน เค เอฟ ซี
มันเป็นคนต้องตื่นอะไรก็ไม่รู้ซื้อปูไว้ให้จะแดก เค เอฟ ซี
เออ เดี๋ยววันนี้เรารีบมากเลยเนี่ย เราต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เยอะแยะ
นี่ยังไม่ได้กินข้าว
เออ ใช่ นี่บ่ายสองกว่า
ยังมีปัญหากับ YouTube อยู่เลยตอนนี้
เออ
จะต่อยกับมันอยู่แล้ว
อ่ะเชิญครับทีมคอนวอย
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
เอาคนท้องมาช่วยคนด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ถือกล้อง ถือกล้องลงมาที่คุณปล่อยให้ผมมานั่งรออย่างนี้นานมากนะผมจะบอกให้
คุณดูดีครับโอ้ยพามาเยอะขนาดนี้ไม่ได้ขนอะไรเลยจริงๆอ่ะ
คุณใช้คนท้องอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
คนเห็นบอกว่าโอ้จะเลี้ยง
ข้าวใช่ไหม
เออจะมีเคฟงซีเลี้ยงกันเลย
มีปูยี่สิบโล
เออมีสองโลนั่นแหละ เก้าอี้ก่อนเลยดีกว่าพี่ญาติเอาหนักๆก่อนนะเก้าอี้สองตัวนี้
ตัวดึงพวกปลั๊กเขาออกหมดยัง
ของเขาดึงแล้ว
เอาของเขาดึงไม่เป็นเหรอให้คอมยังไม่ได้ปิดเลยไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอนี้เดี๋ยวผมดึงให้ อันนี้เอาเก้าอี้ไปก่อนแล้วกันอ๋อเอกสารยับแล้ว
อ้าวมันเก่าไม่ได้เปิดเหรอ
อันนี้ผมดึงหมดแล้ว เดี๋ยวมันต้องเอาไว้ส่วนเดียวกันมันจะได้ไม่งง โอเค ย้ายบ้านทีของก็จะประมาณนี้
คุณโอครับ
กระต่ายไปด้วยครับ
คุณจ้างรถผมมาสามพันคุณให้ผมขนอะไรครับ
<laughs> ขนเยอะอยู่ครับ
ไม่รถผม
เยอะขนาดนี้
สามพันมาดูเนี่ยรถคุณขนอะไรเนี่ย
กลัวฝนตกก็เด็
ให้คุณขับมาจาก
ไม่ซื้อผ้าใบมาโถ
ดู
ไม่แบะซื้อผ้าใบก่อนจะให้ขนให้ขนเยอะๆ
ไอ้จัดดู ดูคนขับดูคนขับมึงให้ขับรถมาร้อยโลมึงขนเก้าอี้สองตัว
ส่งเคอรี่ไปก็ได้
เออส่ง messenger ก็ถึงนะ
เนี่ยส่งเคอรี่ไปนี่เก้าอี้ถึงก่อนนี่มันจะขับรถไม่ถึงอีก
ไงมากินข้าว
ข้าวกูไม่ต้องการกูต้องการกระตัง
มึงอย่ามึงเห็นกระเกียนมึงโทรสั่งแต่ยังไม่ถึงเลยโอเค
ไก่
ครบละ
ไปกลับก่อนเจอที่บ้าน
เจอกันเจอกันครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านเยลนะครับนี่ผนังนี้ไม่คุ้นเลยใช่ปะล่ะ ตอนนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์คือห้องเนี้ยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะตั้งแต่ที่เคยอยู่ตอนก่อนนะคนอาจจะจำได้เป็นภาพเตียงเล็กๆแล้วก็ห้องแคบๆตอนนี้เราเอาของเก่าออกให้หมดนะแล้วใส่เฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้ามาก็ไม่มีอะไรมีแค่โต๊ะคอมเตียง นั่นแหละแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเนี่ยแค่นี้เองแล้วก็ไฟอะไรเทอมทำใหม่ให้หมดทาสีอย่างเงี้ยแค่นี้ก็สวยแล้วครับก็น่าอยู่ขึ้นมาเยอะ
ตอนนี้เราได้ย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะเราต้องทำการขอขมาแม่เขาเรียกอะไรนะ
ผีบ้านผีเรือนเฮ้ยผีบ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
เอาอะไรมาเส้นอะไรเหล้าขาวอ่ะ
เออเหล้าขาวพอดีมานั่งอะไรอย่างเงี้ยบนเตียงก็มีไม่นั่งโถ่เอ้ย
เหล้าขาวไม่กิน
อ่ะกินอะไร
กินกินตังกินตัง
กินตัง
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
โอ้ยห้องนี้สวยทุกอย่างยกเว้นนั่นอ่ะ
Gentleman
ยกเว้นผีบ้านผีเรือน
Welcome to the
เออ
เอ่ออะไรดีวะ
สลัมคลองเตย
ไอ้หน้าต่างนี้ช่างมันเดี๋ยวเราจะม่านจะมีม่าน
เหลือม่านยังไม่ได้ติดม่านเลยเนี่ยแต่ดูอันนี้เนี่ยเห็นปะ
มามาอันนี้ก็คือผมจะย้ายมาอยู่นี่น่าจะพักใหญ่แหละก็เลยมันต้องเปลี่ยนมีโต๊ะคอมทำงานให้มันเป็นสัดเป็นส่วนโต๊ะค่อนข้างยาวนะเราก็มีเตียงเนี่ยเตียง
เตียง
เตียงสวยนะเตียงนี้เท่าไหร่นะหมื่นสาม
เตียงอ่ะ
เตียงพร้อมที่นอน
สามเอ้ยหมื่นสองหมื่นสองห้าร้อย
พร้อมที่นอนยัง
พร้อมแล้ว
เออถูกนะถูกมากเลย
แล้วก็ผ้าปูกับพวกนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
อ่าใครอยากซื้อก็ไปซื้อเอาเว็บอะไรนะที่นอนถูก
ราคาเตียงนอนราคา
เตียงนอนฝาโลงศพอะไร
ไม่มันชื่อเตียงนอนราคา
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝาโลงศพใช่ไหมแต่อันนี้นะครับเป็นฝาโลงศพ ไม่ใช่ อันนี้ตัวซื้อมาเท่าไหร่นะ
หมื่นสามกว่า
โอ้นี่แพงนี่แพงแพงไหมแม่
ฝาโลงศพอะไรที่นั่งนี่ไม่ใช่ศพนะ
เนี่ยแพงนะแต่มันก็ถือว่าสวยอ่ะ
สวยสวย
เยลอยากได้ก็เลย
สวยอยู่สวยอยู่นี่เห็นไหมตอนแรกแม่มึงบอกเขาเลยว่าไอ้ตรงนี้ก็ทาสีไม่เสร็จเหรอ
อ๋อมันเป็นสไตล์แม่มันเป็นสามโทนไง สามสามไม้เงี้ย
สามโทนก็คือ
ก็คุยเซล
ป๊อกป๊อกตึง
ให้เจ้าภาพจงเจริ
อันนี้มุมทำงานก็จะเป็นสัดเป็นส่วนดีนะ
อืม
ค่อนข้างไม่รกโต๊ะมันก็สวยดีตัวละ สองพันเก้าร้อย
โอ้แลดูดีเลยอ่ะ
ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวซื้อจอคอมมาเพิ่มอีกจอผมผมจะตัดเป็นสองสองจอจะใช้ให้สองจอมันได้เวอร์เวอร์
แลดูดี ใช่
ตอนนี้ที่ห้องขาดอะไรยังไม่ได้ใส่อะไรบ้าง
ขาดม่าน
ม่านอย่างเดียวปะ
ม่านทีว
ขาดขาดทีวี
ีแล้วก็
ทีวีอยากดูปะล่ะ
ต้นไม้สีเขียวๆตรงนี้ยังว่าจะเอามาไว้อยู่ยังไม่ได้ไว้เลย
อ๋อโอเคโอเค จริงๆอันนี้ก็ถือว่าจำไม่ได้แล้วว่าห้องเดิมมันเป็นยังไงอ่ะจำไม่ได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวเราให้มองมุมกว้างๆนี่
<laughs> จำได้ปะล่ะอ่ะจำจำได้ปะล่ะ
นู่นจำประตูนู่นไง
เออจำได้แค่ประตูอ่ะ
ประตูก็น่าจะต้องเปลี่ยนแต่ว่า
ประตูเฮี้ยมาก <laughs> ประตูไม่เข้าเลยถ้าดูแต่ประตูนี่ก็ไม่สวยเลยแต่ถ้าดูเออรวมๆก็สวยดี
ไม่เปลี่ยนเลย ไม่สวย ดูรวมๆอย่างเงี้ยมุมอย่างเงี้ยมุมเนี้ยสวย
เออ ก็ได้อยู่
สวยเนาะแต่ถ้าเห็นประตูไม่สวยใช่ไหม
เนี่ย มุมตรงเนี้ยสวยนะ
ก็เธอนั้นน่ารักเกินเกินจะทน
เนี่ย
เอาตังค์ให้ผีหน่อย
เอ้ยซื้อที่ดิ
อ๋อ
เอาเงินมาซื้อที่ดิ
ใช่ไหม
เออซื้อที่ให้ผีบ้านผีเรือนเนี่ย
บาทนึงอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่า
เว้ย
อ่าบาทนึงอ่าไปซื้อที่
ผีบ้านผีเรือนโอ้ยบาทบาทเดียวไปซื้อปูน
เขาต้อง เขาต้องเอาตังค์ไว้ใต้หมอนเนี่ยซื้อที่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้แม่กูแหละเออ
อ๋อเอาละ
อืมเอาไปทำอะไรบาทนึง
แม่กู
เดี๋ยวก็จะมาอยู่ที่นี่เป็นหลักแล้วจะกลับกรุงเทพนั้นนะทีเวลามีธุระหรือต้องการอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ได้กลับนานๆหรอกอาทิตย์นึงก็จะกลับไปครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาก็ห่วงพ่อแม่เราเหมือนกันแหละ
แม่ แม่คิดถึง
อืมอืม
แม่บอกโอ้กลับมาบ้างนะลูก แม่บอกเนี่ยแม่คิดถึงแม่กลัวไปอยู่แล้วลืมพ่อลืมแม่
อืม น่าเสียเลยมาตอนมา
เหรอจริงเหรอ
ใช่
สังเกตขนาดเลยเหรอ
ใช่
โอ้น่าเสียเลยเหรอ
ก็เอาป้ากับม้ามามามาอยู่นี่สักด้วยไง
จะให้อยู่ไหนอะแม่
ฮะก็เดี๋ยวหาที่อยู่แกแกไปอยู่แกอาจจะสนุกก็ได้ไหม
โอ้
เออแกอยู่กรุงเทพมานานแกคงจะเบื่อ
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆให้ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกเวิร์งเวิร์งเวิร์ง
ต่อ
Ozrealman
อ๋องั้นเลยเหรอ
วงทำงานก่อน
ใช่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเก็บเงินเก็บอะไรก่อนแต่ตอนนี้ปัญหาคือไม่รู้ห้องรั่วหรือแอร์เหี้ยร้อนมากเลย
ยังไม่ติดผ้าม่าน
อืม
ไอ้หน้าต่างนี้มันไม่ค่อยสนิทหรอก
นี่ ไม่ใช่ตรงนี้เย็นนี่ตรงผีบ้านผีเรือนนั่งนี่เย็น
อ๋อ
อ๋อแอร์รุ่นเนี้ยมันมันไม่สายซ้ายขวามันขึ้นลงอย่างเดียว
ไม่มีแอร์บ้านไหนใส่ซ้ายขวามีเหรอ
มีดิไอแอร์ที่จับคนไง
อ๋อจับคนเหรอ
อืม
ก็แล้วทำไมไม่ไปดูเอง
แพงไม่มีตังค์ซื้อแม่ขอตังค์หน่อย
เออมันจะแพงนะ
อืม
อันนี้เราทำทั้งหมดเท่าไหร่นะสามสามหมื่นกว่าบาทเนาะทั้งห้องเนี่ย
ทั้งห้องนี้เหรอรวมรวมตู้รวมเตียงรวม everything ด้วยปะ
รวม
อันนี้หมื่นสามอัน
หมื่นสาม
แล้วก็ค่าแต่งห้องวันนั้นสองหมื่นสองกว่าก็สามหมื่นกว่าประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเนี่ยทั้งห้อง
โอ้ก็จริงๆพูดไปพูดมาก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย
อืมไม่ถึงหรอกประมาณ
เนาะ สี่ห้าหมื่น
สี่หมื่นเกือบห้าแหละประมาณนั้น
ถือว่าแพงอยู่แต่ก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคก็อยู่ดีเลยอ่ะอยู่สบายทำงานเนี่ยเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยแต่บ้านนี้ชอบอย่างหนึ่งเลยคือคืออะไรรู้ไหมเน็ตเร็ว
อืม
เออมันมีตัวฮับตัวอะไรเงี้ยพออยู่บ้านทำงานเซ็งมากเลยเน็ตเน็ตหลุดเน็ตหาย
แต่ดีนะนอนห้องเนี้ยตอนคืนก็มีเสียงหมามาเกาแก๊ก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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ซีเรียส
เสร็จปุ๊บ บางทีก็มีกลิ่นหมาตอนฝนตกมันจะมีกลิ่นสาบขึ้นนิดนึง
บางทีก็มีเสียงคน
เออบางทีก็มี
ไปนะ
ตอนตีสามอ่ะแม่
ไล่หมา
ผมมากัดอะไรกันตรงนี้
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนบ้าไม่รู้ตื่นมาไล่หมาตีสามตีสี่
แล้วความตั้งใจของเราที่มาจะมาอยู่ที่นี่ก็คืออยากจะลงคลิป Ozrealman บ่อยขึ้น
ใช่ค่ะจะ
เป็นคลิปอาทิตย์หนึ่งมันมีเจ็ดวันใช่ป่ะเราจะลงเก้าคลิป
ฮะ ก้าวที่ตายนั่นเนี่ย
โอ้แม่ยังรู้เลยว่าตายเอาเอาสี่เอาสี่วางไว้สักอาจจะสามสี่สามสี่เว้นอาทิตย์ไปก่อนเนาะ
ไม่ต้องตื่นอ่ะ จะตายแน่นอน อืม
ถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวเพิ่มไปเรื่อยนะรอติดตามชมนะครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
โอเควันนี้เดี๋ยว Mister Oz ก็จะย้ายรังมาอยู่นี่แทนนะมาอยู่นี่เขาด้วย
ไอ้หลัง
นะโอเคครับ
Mister Oz จะมีอะไรให้ทำเยอะมากเลย
เออทำอะไรดีวะ
เยอะเยอะมากเนี่ยแค่แค่มึงไปหาพ่อกูเนี่ยพ่อกูพามึงทำเยอะแยะเลยขุดดินตั้งแต่เนี่ยยันขนาดนั้น
อ๋อเหรอ ทำนี่เปล่าให้พ่อสอนขี่มอเตอร์ไซค์เปล่ายังไม่เคยทำนะ
คุ้นมาก คุ้นมาก
โอเคครับ
นะ
อืม
ชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
อ่า
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต่อจากนี้ไปแม่ก็คือมานอนอยู่ห้องนี้แหละกูอะ
บ๊ายบาย นะ
<laughs> นอนนอน
แม่แม่จะมาสิงอยู่ตรงนี้